ท่ามกลางกระแสสมาร์ทซิตี้หรือเมืองอัจฉริยะ
ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งในยุคนี้ นอกเหนือจากจังหวัดนำร่องในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ที่ต่างประกาศตนเอง
ว่าเป็นสมาร์ทซิตี้เต็มตัวแล้ว
ก็ยังมีอีกหลายเมืองในระดับท้องถิ่นที่มุ่งปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการ เพื่อขับเคลื่อนพื้นที่ไปสู่เมืองอัจฉริยะ เทศบาลตำบลบ้านฉาง ที่วันนี้ได้ยกระดับเป็นบ้านฉางสมาร์ทซิตี้ สมาร์ทซิตี้ที่ดำเนินการโดยท้องถิ่นแห่งแรกที่ตั้งอยู่ในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี บ้านฉางเมืองอัจฉริยะมีความเป็นสมาร์ทซิตี้ครบทั้ง แปด ด้าน โครงสร้างพื้นฐาน แปด ด้านของความเป็นเมืองอัจฉริยะนี้ที่เราเห็นในบ้านฉางสมาร์ทซิตี้คือ หนึ่ง พลังงานอัจฉริยะ ผลิตพลังงานหมุนเวียนจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม สอง การสัญจรอัจฉริยะ กำหนดตำแหน่งเมืองที่สามารถเชื่อมโยงกับเมืองรอบข้างได้อย่างสะดวก สาม ชุมชนอัจฉริยะ มีกิจกรรมหลากหลายสำหรับคนทุกเพศทุกวัย พร้อมวางแผนรองรับการเกิดภัยพิบัติและการอพยพ สี่ สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ มีพื้นที่ผลิตอาหารและกำจัดระบบน้ำเสียและขยะภายนอก ไม่เป็นภาระแก่เทศบาลที่ต้องมาบริหารจัดการอีก ห้า เศรษฐกิจอัจฉริยะ ตั้งเป้าเป็นเมืองทันสมัยรองรับการลงทุนการทำธุรกิจในพื้นที่ อี อี ซี หก อาคารอัจฉริยะ ภายในบ้านฉางสมาร์ทซิตี้จะมีเมืองสำนักงานให้เช่าที่รับการออกแบบเป็นอาคารสีเขียวระดับแพลตินัม เจ็ด บริหารจัดการเมืองอัจฉริยะ จะตั้งกรรมการบริหารจัดการเมือง มีประสบการณ์การบริหารเมืองตามแนวสมาร์ทซิตี้
แปด นวัตกรรมอัจฉริยะ
สามารถผลิตพลังงานในเมืองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดเก็บพลังงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการวางแผนการจัดการรูปแบบที่ดิน เครื่องมือในการพัฒนาการใช้สอยพื้นที่ในเมืองอัจฉริยะให้เป็นประโยชน์ที่สุด ความตั้งใจและความมุ่งมั่นทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ก็เพื่อทำให้บ้านฉางเป็นต้นแบบกับเทศบาลทั่วประเทศในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ความร่วมมือกันของภาคท้องถิ่น ซึ่งที่สุดแล้วประโยชน์ไม่ได้เกิดขึ้นกับใคร แต่ประโยชน์จะกลับคืนสู่ท้องถิ่น สร้างโอกาส สร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นนั่นเอง